แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรกาก้าศิษย์เอราวัณครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอเพชรพลอยงามครับ
ไม่เคยชก
ไม่เคยครับ
เป็นไงรูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าใครยาวกว่ากันเนี่ย
เท่ากันครับ
เท่ากันนะเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมที่ระนองครับ
ที่ระนองนี่มากับไออีสานเหนือไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเด็กระนองเลยไหม
ครับแม่ผมเด็กอีสานครับ
อ๋อพอๆต้องลูกครึ่ง
ครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์เราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
เข่าคู่ต่อสู้เห็นคลิปกันไหม
เห็นครับ
เขายังไง
เขาแข้งหนักครับ
แข้งหนักเราสูงเท่าไหร่
สูง171ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
56ครับ ปีนี้อายุ16ย่าง17ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนทองครับ
ที่ไหน
ที่นี่ครับ
ที่นี่ไหมชนะมากี่ไฟต์เนี่ย
ชนะมา2 ไฟต์ครับ
2 ไฟต์114นี่มันไงมันใหญ่มันเล็กไปหรือว่ามันพอดีหรือมันบีบเห็นมันลดเยอะเกินเนี่ย วันนี้ลดไปเท่าไหร่เนี่ยลดไปไม่ลดไปเยอะลดแค่0.7เองนี่
ครับ
แต่ว่ามันตึงแล้วนะ
ใช่ครับ
ไฟต์หน้า114ไม่น่าจะได้มั้ง
ครับ
ต้อง115เลยนะ
ใช่ครับ
เราลูกหลานจากระนองเลยไหมเอ้ยคนสุรินทร์ใช่ไหม
แม่มหาสารคามครับ
มหาสารคามครับฝากแฟนคลับหน่อยคู่แรกเปิดหัววันนี้
ฝากช่วยเชียร์ เพชรกาก้าด้วยนะครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับเราติดตามชมครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ แนะนำตัวกันครับ
สวัสดีครับผมเพชรพายงามศิษย์พายงามครับ
วันนี้คู่แรกเลยนะ โอ้โหทำไมเราใหญ่กว่าเพชรกาก้าไม่คิดว่าใหญ่กว่าไหม
สูสีครับ
สูสีนะเราวันนี้พิกัดเท่าไหร่
114ครับ
เป็นไงเมื่อเช้าเกินไปปอนด์กว่า ผ่านแล้วนะซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ
ค่ายอะไรค่าย
มวยศิษย์พายงาม
อ๋อกี่วันได้ซ้อมมา
2 อาทิตย์กว่า
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือ
เห็นเพชรกาก้าไหมเขาเป็นยังไง
มวยเข่า
มวยเข่าประเภทเดินไม่หยุดเลยนะ
ครับผม
ของเรานี่ครบเครื่องนะ เราสูงเท่าไหร่
สูง167
ปล่อยๆเท่าไหร่ที
สูง167ปล่อยน้ำหนักปล่อย155
ผลงานเป็นไงผลงานล่าสุดเป็นไง
ล่าสุดต่อยไว้ที่บ้านนอกครับ
ไม่ต้องชั่ง แล้วก็ชกในกรุงเทพล่าสุดเดือนไหน
นานแล้ว
นานแล้วแสดงว่าเพิ่งกลับเข้ามาในกรุงเทพดิ แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ก็คือชกอยู่บ้านนอกก็หลายไฟไหมหายใจไหม
กลับไปหายใจที่บ้านนอกไฟเดียว
ไฟเดียว วันนี้5 ยกคิดว่าร่างกายเป็นไงคิดว่า
พร้อมครับสบายครับ
ไม่หมดนะสบายสบายชกมวยมาถึง100ไหมเกินมั้ง
ถึงครับ
ถึงนะลูกหลานจากจังหวัดไหน
กาฬสินธุ์
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่แรก
วันนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมจะทำเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอให้โชคดีครับโอเค